สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unique Car Auto นะครับ ผม ชื่อพิธีกร มาแล้วกับเรื่องสุดเข้มข้นของยุทโธปกรณ์ในปี สองพันยี่สิบหก ที่คุณอาจไม่คาดคิดว่าจะพูดถึงในช่องรถและยานยนต์ และนั่นคือเรื่องของเครื่องบินเหนือเสียงสุดโหดอย่างมิคอยันกูเรวิต MiG ยี่สิบห้า Foxbat ที่มีการพูดถึงในตลาดและเป็นหัวข้อ ราคามาแรง จนน่าสนใจมากเลยครับ สามสิบ วินาทีฮุกเสียงเร็ว หากคุณคิดว่าช่องนี้มีแต่รถยนต์และงานแต่งซิ่งขอให้หยุดคิด วันนี้เราจะพาคุณขึ้นสู่อากาศยานสัญชาติรัสเซียที่เคยทำสถิติความเร็วเหนือเสียงและกำลังถูกกล่าวถึงว่าอาจมีราคาซื้อขายแบบ ไม่มีใครคาดคิด ในปี สองพันยี่สิบหก อย่ากระพลาด เริ่มกันเลยครับ ในโลกของยุทโธปกรณ์และอากาศยานขับไล่ระดับสูงรุ่นเก่าของยุคสงครามเย็นอย่าง MiG ยี่สิบห้า ถือว่าเป็นหนึ่งในตำนานที่ถูกจับตามองอย่างมากครับตามข้อมูล MiG ยี่สิบห้า เป็นเครื่องบินแบบ Interceptor และ Reconnaissance ที่พัฒนาโดยบริษัทมิคอยันกูเรวิตของสหภาพโซเวียตและเข้าประจำการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยผลิตถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก เครื่อง วิกิพีเดียบวกสอง Arrow Corner บวกสอง อะไรที่ทำให้ MiG ยี่สิบห้า โดดเด่น หนึ่ง คือความสามารถในการบินที่ระดับสูงมาก และความเร็วในการบินที่สามารถไปถึงแมค สองจุดแปด ขึ้นไป วิกิพีเดียบวกหนึ่ง อีกคืออาวุธที่ใช้บรรจุคู่กับมันอย่างเช่นจรวดอากาศสู่อากาศ อาร์ สี่สิบ NATO ชื่อ เอ เอ หก Akrit ซึ่งถูกออกแบบมาสำหรับ MiG ยี่สิบห้า โดยเฉพาะ วิกิพีเดียบวกหนึ่ง อย่างไรก็ตามในปี สองพันยี่สิบหก เมื่อเราพูดถึง MiG ยี่สิบห้า ไม่ใช่แค่เรื่องประวัติศาสตร์แต่รวมถึง ราคา หรือความเป็นไปได้ที่จะซื้อ ขาย ด้วยครับซึ่งเป็นประเด็นที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่ติดตามด้านยานพาหนะและยานอากาศร่วมกัน ข้อมูลเบื้องต้นที่เจอคือมีการประกาศขาย MiG ยี่สิบห้า ที่ถูกของปลดประจำการและใช้เป็นอนุสรณ์หรือจัดแสดงในประเภท อนุสาวรีย์ ด้วยโดยมีราคาราว สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์สหรัฐ เทสคลับ ใช่ครับ เพียงประมาณ ยี่สิบสาม ดอลลาร์เคซึ่งเป็นราคาที่ แค่ตัวซาก ไม่มีเครื่องยนต์และอุปกรณ์ภายในครบถ้วนดังประกาศในเว็บไซต์หนึ่งที่ขาย MiG ยี่สิบห้า สำหรับทำเป็นอนุสรณ์ for installation on a pedestal so without engine and instrument ครับ เทสคลับ แต่สิ่งที่ต้องชี้ไว้คือไม่ใช่ราคาสำหรับ MiG ยี่สิบห้า ในสภาพใช้งานหรือพร้อมบินเหมือนใหม่เพราะไม่มีข้อมูลยืนยันว่ามีรุ่นใดเปิดขายในสภาพบินได้อย่างถูกกฎหมายในตลาดทั่วไป ดังนั้นเมื่อเราพูดถึง ราคาของ MiG ยี่สิบห้า ในปี สองพันยี่สิบหก ต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องของตลาด ซากหรืออนุสรณ์มากกว่า เครื่องบินปฏิบัติการ ครับ ตามบทสรุป MiG ยี่สิบห้า เป็นเครื่องบินในยุคโซเวียตที่มีประวัติโดดเด่นทั้งความเร็วและความสูงของบิน มีการเกี่ยวโยงกับอาวุธอย่าง อาร์ สี่สิบ จรวดอากาศสู่อากาศที่ออกแบบมาสำหรับมัน ในปี สองพันยี่สิบหก มีข้อมูลว่ามีการขาย MiG ยี่สิบห้า ที่ถูกปลดประจำการในราคาประมาณ สองหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ซึ่งเป็นสำหรับซากหรือจัดแสดงไม่ใช่สำหรับบิน ราคาสำหรับเครื่องบินใช้งานจริง หรือพร้อมบินยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดและอาจแพงมาก หรืออาจอยู่ในขอบเขตที่ไม่เปิดเผย สำหรับผู้ชมของ Unique Car Auto ที่สนใจทั้งยานยนต์และยานอากาศสิ่งที่ผมอยากฝากคือ หากคุณเคยคิดว่าตลาดยานอากาศรุ่นเก่านั้นมาไกลจากโลกรถยนต์มาก จริงๆ แล้วมีโอกาสและความน่าสนใจแบบนอกกรอบมากครับ และ MiG ยี่สิบห้า คือตัวอย่างที่ดีของ ยานพาหนะ ที่ข้ามแบรนด์จากรถไปยังเครื่องบิน สุดท้ายนี้ถ้าคุณอยากดูภาพละเอียดของ MiG ยี่สิบห้า ภายใน เครื่องยนต์ อาวุธ หรืออยากรู้ว่ามีโอกาสที่ประเทศไหนจะนำมาใช้งานหรือครอบครองในภูมิภาคเอเชีย บอกผมได้เลยครับในคลิปต่อไปเราจะลงลึกกว่านี้รวมทั้งข้อกฎหมายการส่งออกและความเป็นไปได้ทางธุรกิจของเครื่องบินแบบนี้ ขอบคุณมากที่รับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และสมัครสมาชิกช่อง Unique Car Auto ไว้เลยครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไป